1. การรวมข้อมูลจากทุกไฟล์ในโฟลเดอร์เข้าด้วยกัน จากตัวอย่างนี้ครับในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ไฟล์ครับ สมมติว่าอันนี้เป็นร้านขายของแล้วมียอดขายของ 3 สาขา คือสาขากรุงเทพภูเก็ตแล้วก็สมุยนะครับ ทีนี้เราไปดูข้อมูลข้างในครับ หน้าตาของข้อมูลก็จะประมาณนี้ครับ ข้อมูลนี้คือข้อมูลที่จะนำมารวมกันครับของทั้ง 3 สาขาครับ สมมุติว่าเป็นยอดขายของแต่ละสาขาเงี้ยครับก็จะเอามารวมกัน เริ่มมาด้วยการเปิดที่ Excel ครับ แล้วก็มาเปิด แล้วไปที่ Data ครับ แล้วก็ไป Get Data ครับ แล้วก็ไปที่ From Folder ครับ แล้วก็คลิกที่ From Folder ครับ จากนั้นมาที่ข้อมูลของเราครับ ว่าเราเก็บข้อมูลไฟล์ตัวอย่างไว้ที่ไหนครับ โดยที่ผมเก็บไว้เป็นอยู่ที่ในที่ Desktop ครับ แล้วกด Open ได้เลยครับ แล้วโปรแกรมก็จะแสดงมาครับว่าในโฟลเดอร์ของเรานั้นครับมีอยู่ 3 ไฟล์ครับ แล้วก็เลือกที่ Combine แล้วก็ Load to ครับ แล้วก็คลิกไปครับ แล้วเราก็กดโอเคได้เลยครับ อันนี้ก็จะ import data ครับ และให้อยู่ที่ช่อง A1 ครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ แล้วก็จะรันข้อมูลเข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วข้อมูลพวกนี้ครับก็จะบอกว่ามาจากไฟล์ไหน ไฟล์ Bangkok ไฟล์สมุย เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ A ครับ แล้วก็ลบ .xlsx ทิ้งนะครับ เราก็มาฝั่งด้านขวามือครับ แล้วก็มาคลิกขวาแล้วก็ edit ครับ แล้วเราก็มาคลิกที่คอลัมน์แรกครับ คลิกขวาครับ แล้วก็มา replace value ครับ คลิกไปครับ แล้วผมก็จะทำการลบ xlsx ทิ้งครับ แล้วก็พิมพ์หาคำว่า .xlxs ครับ และแทนที่ด้วยอะไรนี้เราก็ไม่ต้องใส่ค่าอะไรครับ กดโอเคครับ แค่นี้ก็ข้อมูล xlsx ก็จะหายไปครับ เราก็มาเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นิดนึงครับ แล้วก็คลิกที่โค้ดปิดได้ครับ คราวนี้ข้อมูลคอลัมน์ A เราก็จะเป็นชื่อสาขาแล้วครับ และนอกจากนี้ครับเรายังสามารถเพิ่มสาขาครับจากโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ได้ครับ เราก็อาจจะเตรียม ไฟล์อีกหนึ่งไฟล์ครับเข้ามาแทรกเข้าไปในโฟลเดอร์ครับ จากเดิม 3 ไฟล์ครับก็จะเป็น 4 ไฟล์ครับ เราก็จะทำการเพิ่มโดยไปที่หน้าจอครับไปที่ส่วนใดก็ได้ครับแล้วกดคลิกขวาครับแล้วก็รีเซ็ต1ครั้งครับ คราวนี้ข้อมูลของหาดใหญ่ก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วครับโดยอัตโนมัติครับ 2. การรวมข้อมูลหลายชีตใน Excel เข้าด้วยกัน จากตัวอย่างครับผมมีข้อมูลจังหวัดในประเทศไทยนะครับแยกตามภาคครับโดย ชีตแรกครับก็จะเป็นภาคเหนือครับชีตที่2ก็จะเป็นภาคใต้ครับไล่ไปครับ คอลัมน์ A ถึง S เหมือนกันครับและแต่ละคอลัมน์ก็จะเก็บข้อมูลประเภทเดียวกันครับแยกกันทั้งหมด6ชีตแบบนี้ครับทีนี้เราจะเอามารวมกันเพื่อให้เหลือเป็นชีตเดียวครับและมีของทุกภาคครับ เริ่มต้นมาเราก็จะมาสร้าง workbook อันใหม่ครับ ต่อมาเราก็มาที่ Data ครับแล้วก็มา Get Data ครับแล้วก็ข้อมูลจากไฟล์ครับแล้วก็ตัวบนสุดเลยครับ จาก Excel Workbook แล้วก็คลิกไป แล้วก็มาเลือกไฟล์ตัวอย่างของเราครับที่เราได้เตรียมไว้เมื่อกี้ครับ พอกดเข้ามาครับในนี้เราก็จะเห็นว่า มีข้อมูลแต่ละชีต ที่อยู่ในไฟล์ครับ เราก็จะเลือกทั้งหมดครับโดยการที่คลิก ให้เลือกหลายๆรายการหลายๆชีตพร้อมกันครับ แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กครับ แล้วก็มา transform data ครับคลิกไปครับ เราก็จะได้ข้อมูลครับ เป็นตัว query ทั้งหมด 6 อันนะครับโดยที่ตัวพวกนี้ก็จะเป็นชื่อของชีตครับ ชื่อของชีตครับมาตั้งเป็นตัว query ซ้ายมือครับ เราก็มารวม query พวกนี้เข้าด้วยกันครับ ผมก็มาเลือกอันที่ 2 ครับ append query ครับ เนื่องจากของเรามีหลาย query ครับเราก็มาติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็มาย้ายข้อ add ข้อมูลครับจากทางซ้ายไปยังทางขวาทุกอันครับ แล้วเราก็กดโอเคครับ เราก็จะได้ตัว table อันใหม่ขึ้นมาครับ ข้างในก็จะมีข้อมูลทั้ง 77 จังหวัดของเราครับ ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับเป็นชื่อเป็นตัวอย่างของเราครับ พอเรามาทำเสร็จแล้วครับ เราก็จะมา close and load ครับ แล้วเราก็จะมา load to ครับ แล้วเราก็จะเอาเฉพาะตัวอย่างที่เราทำครับ แล้วก็เลือกเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวครับ แล้วก็กดโอเคครับ ทางขวามือก็จะเป็น show connection only ครับทางชีตก็จะยังไม่มีข้อมูลอะไร เราก็กดว่าเราต้องการข้อมูลส่วนนี้ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็มา load to ครับ แล้วคราวนี้ก็เฉพาะตัวนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น table ครับ แล้วก็ให้มาอยู่ที่ช่อง A1 ครับ แล้วก็กดโอเคครับ คราวนี้เราก็จะได้เฉพาะข้อมูลที่เราเลือกมาครับตัวเดียวครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการรวมชีตครับ เราก็จะใช้ตัว Power Query นะครับ โดยขั้นตอนแรกครับในที่นี้เราจะไปที่ Data ครับ แล้วก็มาที่ Get Data ครับ แล้วก็เป็น From File แล้วก็ From Excel Workbook นะครับ คลิกไปครับ ไปที่ตัวอย่างของเราครับที่ได้เตรียมไว้ครับ เป็นตัวไฟล์ที่เตรียมข้อมูลไว้แล้วครับ ในไฟล์นี้ก็จะมีแยกออกเป็นตามภาคนะครับ ก็จะมีโชว์ขึ้นมา มีอยู่ 6 ภาคตามนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาทั้งหมดเราก็เพียงคลิกที่โฟลเดอร์ครับ แล้วก็เลือกที่ transform data นะครับ เราก็จะได้หน้าตาข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บแค่ 2 คอลัมน์นะครับ เดี๋ยวคอลัมน์หลังเราจะลบทิ้งได้เลยนะครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็ remove column ครับ เราจะเหลือแค่ 2 คอลัมน์แค่นี้ครับ ที่จะใช้ครับ แต่ละชีตก็จะมีโครงสร้างเป็น table นะครับ โดยก็ง่ายๆครับ เราก็มาคลิกที่ปุ่มตรงนี้ครับ เหมือนให้ขยายตัว table ออกมาครับ คลิกไปครับ เราก็จะขึ้นมาให้ uncheck ครับ แล้วกดโอเคครับ เราก็จะได้ครับตัวภาคเหนือภาคใต้เชียงรายเชียงใหม่ครับ ออกมาเป็นแต่ก็จะมีชื่อคอลัมน์มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนถัดมา เราก็จะบอกว่าให้แถวที่ 1 ครับ ให้ใช้แถวแรกทำหน้าที่เป็น header ครับ เขาก็จะเอาแถวที่ 1 นะครับ ขึ้นมาเป็น header แทนครับ พอได้อย่างนี้แล้วครับ ก็แก้นิดนึงครับ แก้ชื่อหัวตารางได้นิดนึงครับ ตามความเหมาะสมของข้อมูลได้เลยครับ ทีนี้มันก็จะมีคำว่า name ts พวกนี้ครับ เราก็จะเอา name ts ออกนะครับ ง่ายๆครับ พอเรียบร้อยแล้วครับ ได้ข้อมูลแบบนี้แล้วครับ เราก็มาที่ Close and Load ครับ เราก็จะให้ข้อมูลอยู่ที่ตรงไหนครับ ก็ให้เป็นที่ช่อง A1 ครับ แล้วก็กดโอเคครับ เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้ครับ